สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระค่ะพี่เดินทางมาถึง EP ที่ 89 กันแล้วนะคะพี่ๆค่ะยังไงฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะพี่นะ วันนี้แม่บ้านมีพระให้พี่ได้รับชมกันนะคะพี่คะ หลากหลายรายการพี่หลายรูปแบบเนาะพี่เนาะ ยังไงวันนี้ฝากพี่ติดกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะพี่นะ พี่ๆที่สนใจนะพี่สามารถโทรหรือทักไลน์มาได้ที่เบอร์โทร 084-9158065 นะคะพี่ เรามาดูรายการแรกกันนะคะ รายการนี้เป็นเสือนะคะพี่ขาเสือเขาแกะนะคะ เสือเขาแกะถักลวดค่ะพี่นี่นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ เป็นเขาแกะนะพี่นะเก่าๆกันเลยค่ะพี่มีลวดถักเป็นแบบนี้ค่ะพี่ สีสันนี่ตามส่องเลยนะพี่นี่นะคะอันนี้เป็นเสือนะพี่นะเป็นเขาแกะถักลวดนะคะพี่ นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่เป็นเสือเขาแกะถักลวดค่ะ นี่นะคะ เก่าๆกันค่ะพี่ ใต้ฐานเป็นรูมีจานนะพี่นะ นี่นะคะมีจานตรงใต้ฐานนะพี่ จานแบบนี้นะคะพี่ นี่นะคะ อันนี้เป็นเสือเขาแกะถักลวดนะพี่นะ สนใจโทรหรือทักไลน์มาที่เบอร์โทร 084-9158065 นะคะพี่ขอเน้นย้ำว่าให้เป็นโทรหรือทักไลน์มานะคะพี่ขาอ้าวรายการนี้เป็นอาจารย์ฟั่นเนื้ออัลปาก้านะคะพี่เป็นเลี่ยมไว้นะคะพี่เลี่ยมเก่าๆนะคะพี่นี่ค่ะเลี่ยมเขามีลวดลายสวยงามนะพี่นะ เดี๋ยวบ้านจะลองแกะข้างในให้ชมนะพี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะพี่ขาแกะได้พี่ เดี๋ยวให้ชมด้านในเนาะพี่เนาะ นี่นะคะนี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่นะ เนื้ออัลปาก้านะคะพี่เลี่ยมเก่าๆเลยค่ะพี่ขานี่ค่ะเป็นลักษณะเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ นี่นะคะมีชื่อพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนี่ค่ะพี่ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่มาในเลี่ยมเก่าๆลวดลายการเลี่ยมสวยงามนะพี่นะ นี่นะคะ นี่เป็นด้านหลังของเหรียญค่ะพี่ด้านหลังของเหรียญเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่นี่ค่ะ เป็นอาจารย์ฟั่นอาจารโรพ.ศ. 2500นี่นะคะพี่2517หรือ2507แม่บ้านไม่แน่ใจนะคะพี่ขานี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่นี่นะคะ อันนี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่ขาเป็นเนื้ออันปาก้าเลี่ยมเก่าๆค่ะนะคะพี่ สวยงามนะพี่นะเลี่ยมเขาแกะลวดลายสวยงามนะคะพี่นี่เป็นด้านขอบเหรียญนะคะพี่ขา รูปภาพไม่ชัดเจนยังไงรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์มาหาแม่บ้านนะพี่นะที่เบอร์โทร 0849158065 แม่บ้านเบอร์เดียวเบอร์เดิมค่ะ อันนี้เป็นเลี่ยมเขานะคะพี่ขาแบบแกะด้านหลังเป็นลวดลายสวยงามนะพี่นะ นี่นะคะ รายการถัดมานะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่คะ นี่นะคะพี่ เก่าๆกันไปเลยค่ะพี่ขาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะพี่นะเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาค่ะพี่ นี่นะคะ ค่ะองค์นี้เป็นรูปหล่อโบราณนะพี่นะหลวงพ่อเงินค่ะพี่ พิมพ์ขี้ตานะพี่นะ นี่เป็นใต้ฐานนะคะพี่ขารูปภาพไม่ชัดเจนรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ๆ ยังไงก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้ด้วยนะคะ ทักกันเข้ามาขอรูปเพิ่มได้ค่ะพี่นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะพี่นะ สีสันนี่แบบนี้เลยค่ะพี่ตามส่องเลยค่ะอ้าวรายการถัดมาเป็นรูปหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะพี่ นี่นะคะองค์เล็กๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ มีคราบกุคราบนี่เขาเรียกคราบอะไรเขียวๆนี่ค่ะขึ้นเต็มเลยค่ะพี่ขา ไม่ได้ทำความสะอาดอะไรนะพี่นะมีมาแบบนี้เลยค่ะพี่ อันนี้เป็นรูปหล่อโบราณนะพี่นะรูปหล่อโบราณเนื้อทองผสมค่ะพี่ขา นี่เป็นใต้ฐานนะพี่นะ นี่ค่ะอันนี้เป็นรูปหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะคะพี่เก่าๆกันไปเลยค่ะพี่ๆที่สนใจโทรหรือทักไลน์มานะพี่นะ อันนี้เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำพร้อมกล่องนะพี่นะนี่นะคะ พร้อมกล่องนะคะพี่ ในบ้านให้ชมนะพี่นะ นี่นะคะพี่ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่มีชื่อหลวงพ่อติดตรงนี้ค่ะพี่ สวยงามนะพี่นะแบบนี่นะคะ นี่ค่ะพี่ด้านหลังมีลักษณะแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะอันนี้เป็นรูปหล่อโบราณนะคะพี่ คมชัดทุกรายการนะคะพี่นี่นะครับ รายละเอียดคมชัดนะพี่นะ สวยงามมาพร้อมกล่องนะคะรูปหล่อหรือรูปหล่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่ขานี่ค่ะ รูปภาพไม่ชัดเจนยังไงรบกวนที่พี่โทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะขอรูปเพิ่มได้ค่ะ 0849158065 นะคะพี่ขาเบอร์ไลน์เบอร์โทรเบอร์เดียวเบอร์เดิมค่ะพี่ เบอร์เดียวเบอร์เดิมนะคะพี่ขา แม่บ้านให้ดูใต้ฐานหน่อยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ใต้ฐานเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นใต้ฐานรูปหล่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะพี่นะ พร้อมกล่องนะคะองค์นี้พร้อมกล่องค่ะพี่นี่นะคะ รายการถัดมานะพี่นี่ค่ะรายการนี้เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่เลี่ยมเก่าๆกันไว้เลยค่ะพี่ นี่นะคะดูเนื้อสมเด็จนะพี่นะ นี่ค่ะพี่สมเด็จเก่าเลี่ยมเก่าๆกันไปเลยค่ะพี่ขา เป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะนี่นะคะดูเนื้อสมเด็จนะพี่นะ เก่าไม่เก่าพี่ดูเนื้อสมเด็จนะคะเลี่ยมสวยด้วยค่ะพี่เลี่ยมเปิดหน้านะพี่นะ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะสมเด็จเก่าเลี่ยมเก่าเขาเปิดหน้าไว้นะพี่เลี่ยมองค์นี้เปิดหน้าไว้นะคะพี่ นี่นะคะด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะ นี่ค่ะด้านหลังเปิดนิดนึงเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะ นี่ค่ะเป็นเนื้อด้านหลังนะพี่นะ นี่นะคะพี่เลี่ยมสวยงามนะพี่นะ เลี่ยมเปิดหน้ามีเป็นลักษณะเป็นถักๆแบบนี้นะพี่นะ เป็นเลี่ยมเก่านะพี่นะเลี่ยมเก่าแล้วก็ องค์สมเด็จก็เก่านะพี่นะลองชมกันค่ะพี่รูปภาพไม่ชัดเจนยังไงต้องกราบขอโทษขอไว้พี่ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะพี่ องค์นี้เป็นสมเด็จเก่าเลี่ยมเก่านะคะ อ้าวรายการถัดมาเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อพรหมนะพี่นะ หลังจานค่ะพี่นี่นะคะหลังจานเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อพรหมนะพี่นะเก่าๆกันเลยค่ะพี่ มีชื่อหลวงพ่อติดตรงนี้นะคะ นี่เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อพรหมหลังจานนะพี่ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นจานลักษณะแบบนี้นะคะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบค่ะใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาหาแม่บ้านได้นะคะพี่ขา สามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ พี่ๆท่านใดที่ add ไลน์ไม่เป็นโทรมานะพี่นะ 084-9158065 นะคะพี่เดี๋ยวแม่บ้านจะ add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ขาเก่าๆกันเลยค่ะพี่ด้านหลังมีจานนะพี่นะ อ้าวรายการถัดมาเป็นชินราชหลวงพ่อเงินนะคะพี่ นี่ค่ะดูเนื้อกันนะคะพี่นี่นะคะเป็นชินราชหลวงพ่อเงินค่ะพี่ เนื้อแบบนี้เก่าๆกันไปเลยค่ะพี่ นี่นะคะพี่ องค์นี้เป็นชินราชหลวงพ่อเงินนะพี่นะ สีสันนี่ตามแม่บ้านส่องนะพี่นะพี่ๆที่สนใจนะคะพี่รบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ นี่นะคะองค์นี้เป็นชินราชหลวงพ่อเงินค่ะพี่ เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะพี่คะ นี่ค่ะ นี่นะคะพี่ อ้าวรายการถัดมารายการนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่ออ้นนะคะพี่วัดบางจากนะพี่นะนี่นะคะพี่องค์นี้เป็นสมเด็จหลวงพ่ออ้นวัดบางจากนะคะพี่คะ นี่ค่ะพี่ดูเนื้อสมเด็จกันนะพี่นะ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะสมเด็จหลวงพ่ออ้นนะพี่เก่าๆกันเลยค่ะ เป็นสมเด็จหลวงพ่ออ้นวัดบางจากนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ขา นี่ค่ะพี่หลังนูนๆนะพี่นะด้านหลังไม่เรียบนะคะพี่ลักษณะเป็นหลังนูนออกมาหน่อยๆนะคะพี่ ขอบๆค่ะพี่ขอบๆเก่าๆกันไปเลยค่ะ นี่นะคะพี่พี่ที่สนใจนะคะพี่รบกวนโทรหรือทักไลน์มานะพี่นะขอรูปเพิ่มได้ค่ะ องค์นี้เป็นสมเด็จหลวงพ่ออ้นวัดบางจากนะคะพี่เก่าๆกันไปเลยค่ะพี่ขานี่นะคะ มีเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่สีสันนี่ แบบนี้เลยค่ะพี่สีออกเข้มๆหน่อยนะพี่นะนมข้นเข้มๆหน่อยค่ะ รายการถัดมาองค์นี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อแฉ่งนะพี่นะ นี่นะคะ เป็นลักษณะสมเด็จหลวงพ่อแฉ่งค่ะพี่ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่ พี่ๆชมนะคะพี่เป็นแบบนี้นะคะดูให้ใช่ดูให้ชอบค่ะพี่ ใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาหาแม่บ้านได้นะพี่นะ สามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ พี่ๆท่านใดที่ add ไลน์ไม่เป็นโทรมานะคะเดี๋ยวแม่บ้านจะ add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะ องค์นี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อแฉ่งนะพี่นะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่เป็นเนื้อด้านหลังค่ะพี่ นี่ค่ะเนื้อด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ขอบนะพี่นะด้านขอบค่ะพี่แม่บ้านให้ชมขอบกันเนาะ นี่นะคะ ภาพไม่ชัดเจนยังไงพี่ๆโทรกันมานะพี่นะทักไลน์กันมาเดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ค่ะนี่นะคะพี่ ประมาณนี้เนาะพี่เนาะเป็นสมเด็จหลวงพ่อแฉ่งนะคะ รายการถัดมาเป็นพระปิดตานะคะพี่พระปิดตาหลังแบบนะพี่นะลงรักเก่าๆกันไปเลยค่ะพี่ขา นี่นะคะพี่องค์นี้เป็นพระปิดตาหลังแบบลงรักเก่าๆรักล่อนออกมีปิดทองตรงนี้นะพี่นะ เก่าๆกันไปเลยค่ะพี่ขาชมนะคะพี่ นี่เป็นพระปิดตานะคะพี่รูปภาพไม่ชัดเจนยังไงพี่ๆรบกวนนะคะโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะองค์นี้เป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะพี่ ลงรักเก่าๆกันไปเลยค่ะรักเริ่มร่อนออกจะหมดแล้วนะคะพี่ขา นี่นะคะรักร่อนออกเยอะแล้วค่ะพี่ ดูความเก่าขององค์พระปิดตากันเนาะพี่เนาะ นี่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้นะพี่นะมีปิดทองตรงช่วงตรงกลางนะคะพี่องค์นี้เป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะพี่ลงรักปิดทองเก่าๆกันไปเลยค่ะ นี่นะคะ รายการนี้เป็นรายการถัดมานี่เป็นยักษ์นะพี่นะ เป็นยักษ์เลี่ยมเก่านะคะพี่ดูค่ะ นี่นะคะพี่เป็นยักษ์เลี่ยมเก่านะพี่นะเดี๋ยวแม่บ้านให้ดูนะคะพี่ นี่ค่ะเก่าๆกันไปเลยค่ะพี่ขา นี่นะคะ องค์นี้เป็นยักษ์เลี่ยมเก่านะพี่ๆนะ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะยักษ์เลี่ยมเก่านะคะ หลังมีจานนะพี่นะ ด้านหลังมีจานเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นี่นะคะ มีจานนะคะพี่จานด้านหลังนะคะพี่ นี่ค่ะรูปภาพไม่ชัดเจนยังไงรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ ขอรูปเพิ่มได้ค่ะพี่ อ้าวองค์นี้เป็นยักษ์เลี่ยมเก่าหลังจานนะคะพี่ เลี่ยมเก่าๆนี่ค่ะ ลักษณะเลี่ยมนะพี่นะนี่นะคะพี่ นี่นะคะองค์นี้เป็นยักษ์เลี่ยมเก่าหลังจานค่ะพี่พี่ที่สนใจนะคะพี่โทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะขอรูปเพิ่มได้ค่ะ อ้าวรายการถัดมานะคะพี่รายการนี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะพี่นะ เก่าๆกันเลยค่ะพี่ นี่ค่ะ เป็นเนื้อผงคุกลักนะพี่นะลักล่อนออกจะหมดแล้วพี่องค์นี้ นี่นะคะพี่องค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ ด้านหลังนะพี่นะด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้ นี่นะคะพี่ องค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะพี่นะ ลักล่อนออกแบบจะหมดแล้วพี่เก่าๆกันเลยจะหมดแล้วค่ะลักล่อนออกจะหมดไปแล้วนะคะพี่ค่ะคือแบบเก่ามากๆนะคะพี่นี่นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะพี่สนใจโทรหรือทักไลน์กันมานะพี่นะ อันนี้รายการนี้เป็น ตลับสีผึ้งเก่าๆกันเลยนะพี่นะ นี่ค่ะแม่บ้านเปิดให้ชมนะพี่ อันนี้นะคะพี่นี่ค่ะ นี่นะคะพี่มีสิงห์มีตะกรุดนะคะพี่ด้านในนะ นี่นะคะอันนี้เป็นสิงห์เป็นงานะพี่นะ นี่เป็นสิงห์งานะพี่นะเป็นงานะคะพี่แล้วก็มีตะกรุดนะเป็นแบบนี้นะพี่นะ นี่เป็นพระเอ้ยนี่เป็นตลับสีผึ้งค่ะพี่ขาต้องกราบขอโทษพี่ๆทุกคนด้วยนะคะแม่บ้านพูดผิดพูดถูกค่ะพี่ อันนี้เป็นสิงงาแกะนะพี่นะอยู่ในตลับสีผึ้งนะคะพี่มีตะกรุดนะคะพี่ เก่าๆกันเลยค่ะตลับแบบเยิ้มหมดแล้วพี่เก่าๆมากเลยค่ะ นี่เป็นสิงนะคะพี่งาแกะนะคะเน้นว่าเป็นงาแกะนะพี่นะนี่นะคะพี่ เป็นลักษณะนี่แบบนี้นะคะพี่ นี่ค่ะอันนี้เป็นสิงนะคะพี่นี่ค่ะอยู่ในตลับสีผึ้งนะพี่นะมีตะกรุด นี่นะคะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะพี่เก่าๆกันไปเลยค่ะตลับนี่ เก่าแล้วค่ะพี่ นี่นะคะพี่ๆที่สนใจโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ อ้าวรายการนี้เป็นเบี้ยแก้นะคะพี่ขา เบี้ยแก้พร้อมเลี่ยมนะพี่มีปิดทองแล้วก็มีเป็นเชือกอยู่แบบนี้นะพี่นะ ลงรักนะพี่นะ นี่นะคะพี่ เลี่ยมไว้นะคะพี่องค์นี้ค่ะ นี่นะคะพี่ องค์นี้เป็นเบี้ยแก้นะคะพี่รูปภาพไม่ชัดเจนที่พี่โทรกันเข้ามาทักกันเข้ามานะคะพี่แต่ถ้าแกะได้ยังไงแม่บ้านจะแกะถ่ายรูปให้นะแม่บ้านยังไม่แน่ใจว่าแกะได้หรือเปล่านะพี่นะ นี่นะคะเก่าๆกันไปเลยค่ะพี่ขา องค์นี้เป็นเบี้ยแก้นะพี่นะ นี่นะคะ ด้านหลังมีเป็นเชือกนะพี่เดี๋ยวถ้าแกะได้ยังไงเดี๋ยวบ้านจะแกะถ่ายรูปเพิ่มให้นะคะรบกวนพี่ๆที่สนใจโทรหรือทักไลน์กันมาที่เบอร์ 0849158065 นะพี่นะ นี่ค่ะ แม่บ้านเบอร์เดียวเบอร์เดิมสีสันนี่ตามส่องเลยค่ะพี่ นี่นะคะเป็นปิดทองด้านหน้านะคะพี่เป็นเบี้ยแก้เก่าๆกันไปเลยค่ะ อ้าวรายการถัดมานะพี่นะ รายการนี้เป็นพระพุทธหล่อโบราณนะพี่นี่ค่ะ นี่นะคะพี่เป็นพระพุทธหล่อโบราณค่ะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะพระพุทธหล่อโบราณนะคะพี่ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะด้านหลังนะพี่นะ ดูด้านใต้ฐานนะพี่ได้ใต้ฐานเป็นรูแบบนี้นะคะพี่ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะด้านใต้ฐานนะพี่นะ เก่าๆกันไปเลยค่ะอยากใยใยแมงมุมเต็มใต้ฐานเลยพี่ นี่นะคะเป็นลักษณะพระพุทธหล่อโบราณนะพี่นะ นี่นะคะแม่บ้านพลิกไวหันไวยังไงภาพพี่ๆดูไม่ทันรูปภาพไม่ชัดเจนรบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะอ้าวรายการถัดมารายการนี้เป็นพระกิ่งนะคะพี่ พระกิ่งนี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้ตาเจ้าของเขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อจาดนะพี่นะ นี่นะคะพี่ พี่ๆที่สนใจหรือรู้จักนะคะพี่นี่นะคะพี่อันนี้เป็นพระกิ่งนะคะพี่ตาเจ้าของบอกว่าเป็นหลวงพ่อจาดนะคะพี่คะ นี่ค่ะ แม่บ้านก็ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อจาดหรือเปล่านะคะพี่คะ นี่นะคะอันนี้เป็นพระกิ่งหลวงพ่อจาดนะพี่นะ ตามที่ตาเจ้าของเขาบอกมานะพี่ นี่เป็นใต้ฐานค่ะพี่ ใต้ฐานเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะพี่นะอันนี้เป็นพระกิ่งตาเจ้าของบอกหลวงพ่อจาดนะพี่นะ รายละเอียดก็สวยงามความเก่าก็มาเต็มค่ะพี่ นี่ค่ะประมาณนี้เนาะพี่เนาะสีสันนี่ตามแม่บ้านส่องเลยนะพี่นะ เดี๋ยวนะพี่นะ นี่ค่ะ สีสันแบบนี้เลยค่ะพี่เดี๋ยวยังไงไม่ชัดเจนนะคะพี่โทรกันเข้ามาทักกันเข้ามาขอรูปเพิ่มได้นะคะองค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นเนื้อเมฆพัดมีอุดผงใต้ฐานแบบนี้นะพี่นะเก่าๆกันค่ะพี่ นี่นะคะเป็นรายละเอียดนะพี่นะเดี๋ยวแม่บ้านส่องให้ดูนะพี่นี่นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะพี่นะ ใต้ฐานมีอุดผงนะคะพี่ นี่นะคะเป็นลักษณะพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะพี่นะ ชมกันค่ะ สวยๆกันไปเลยค่ะพี่เก่าๆกันไปเลยค่ะวันนี้มีเก่าๆมาฝากพี่ๆกันนะคะพี่ค่ะ พระเก่าพระเก็บนะคะพี่บ้านคนแก่นะคะนี่นะคะพี่ อันนี้เป็นลักษณะพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะพี่นะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะพี่นี่เป็นใต้ฐานนะคะพี่ใต้ฐานมีอุดเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะอุดผงนะคะพี่นี่นะคะ ประมาณนี้นะพี่นะ รายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่นะพี่นะ นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะมีชื่อหลวงพ่อติดด้านหลังอย่างนี้นะคะพี่ นี่นะคะองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่นะพี่นะ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่นะคะพี่ขานี่เป็นด้านหลังนะพี่นะ มีชื่อหลวงพ่อแบบนี้นะคะพี่2498นะคะพศเป็น หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่นะพี่นะนี่เป็นด้านหลังนะพี่ด้านหลังมีลักษณะเป็นยันนะพี่นะ ยันแบบนี้นะคะพี่นี่นะคะแล้วก็มีชื่อหลวงพ่อมีชื่อวัดนะคะพี่มีพศ2498เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่เป็นขอบนะคะพี่ด้านขอบของเหรียญนะคะ นี่นะคะพี่ เป็นหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่นะพี่นะนี่ค่ะเป็นลักษณะสีสันนี่แบบนี้เลยนะพี่สีสันเป็นแบบนี้นะคะพี่ขานี่เลยค่ะ รายการนี้เป็นประหลอดนะคะพี่ประหลอดวัดหัวฝายนะคะพี่ พร้อมซองเดิมนะพี่นะนี่นะคะ เป็นประหลอดวัดหัวฝายพร้อมซองเดิมนะพี่ มีวิธีใช้บอกนะคะนี่ค่ะพี่เดี๋ยวบ้านให้ดูวิธีใช้ตามซองเขานะคะพี่ นี่นะคะเป็นลักษณะประหลอดนะพี่นะมีเป็นแบบนี้ค่ะพี่ นี่นะคะ พร้อมซองเดิมค่ะพี่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นวิธีใช้นะพี่นะนี่นะคะวิธีใช้ยันประหลอดนะคะพี่นี่ค่ะ วัดหัวฝาย นี่นะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะพี่นี่ค่ะ เป็นวิธีใช้นะพี่นะนี่นะคะพี่ๆที่สนใจนะพี่นะรบกวนทักกันเข้ามาเถอะพี่เดี๋ยวแม่บ้านจะแอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้นะคะพี่ค่ะ นี่นะคะพี่อันนี้เป็นประหลอดนะคะ นี่ค่ะ เป็นประหลอดวัดหัวฝายนะพี่นะ วันนี้ก็ฝากพี่ FC ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะยังไง พี่ๆที่สนใจนะพี่นะสามารถโทรหรือทักไลน์กันมาได้ที่เบอร์โทร 0849158065 นะคะพี่ จะเป็นโทรหรือทักไลน์มาก็ได้นะพี่นะ แล้วก็วันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดพูดไม่ถูกหรือทำอะไรไม่ถูกต้องยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ รบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะรูปภาพไม่ชัดเจนไงต้องขอโทษขออภัยพี่ด้วยค่ะวันนี้แม่บ้านขอจบคลิป EP ที่ 89 ไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ